ด่วนสภาพอากาศเหมือนจะแปรปรวนมรสุมปกคลุมไทยหลายพื้นที่ฝนส่อแล้งและอีกหลายพื้นที่ฝนหนักในช่วงเดียวกันอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ หนึ่งถึงสิบสี่ สิงหาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมครับ มาติดตามแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อนะครับในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้หนึ่งสิงหาคมลากยาวถึงช่วงวันที่สิบสี่สิงหาคมครับ ก็พบว่าในห่วงแรกของสิงหาคมนี้สภาพอากาศก็ยังคงไม่แน่นอนครับยังคงมีความแปรปรวนได้ถึงแม้ว่ายังไม่มีสัญญาณของพายุมานะครับแต่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงเป็นพระเอกอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าในช่วงแรกครับจากวันนี้ไปลากยาวถึงช่วงประมาณวันที่สิบสิงหาคม ประเทศไทยตอนบนนะครับ หลายพื้นที่ก็มีแนวโน้มฝนนะครับที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องก็ส่อแววว่าจะแล้งยาวครับพี่น้องโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ของภาคอีสานตอนกลางถึงตอนล่างภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนส่วนใหญ่นะครับแต่กลับกันครับบริเวณภาคเหนือบนอีสานบนแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งนะครับจะมีฝนค่อนข้างชุก โดยเฉพาะในช่วงประมาณวันที่ห้าถึงหกสิงหาคมนะครับ บริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือแล้วก็บริเวณภาคอีสานมีฝนกลับมาชุกอีกครั้งนะครับแต่จะเน้นชุกมากที่สุดก็คือบริเวณภาคเหนือตอนบนๆนะครับแถบจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางตอนบนๆเป็นหลักนะครับย้ำอีกครั้งนะครับในช่วงวันที่ห้าถึงหกนี้ ฝนจะกลับมาชุกอีกครั้งสำหรับบริเวณภาคเหนือตอนบนครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นก็ฝนจะค่อนข้างน้อยครับถึงแม้ว่าการกระจายของฝนจะเพิ่มมากขึ้นแต่ปริมาณของฝนก็จะไม่มากครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ตกไปเลย และก็หลังจากนั้นครับก็มาลุ้นฝนกันอีกครั้งในชุดต่อมาในช่วงประมาณวันที่สิบสิงหาคมเป็นต้นไปครับ ลากยาวถึงช่วงวันที่สิบสี่สิงหาคมจากข้อมูลณขณะนี้ฝนจะกลับมาบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยมากขึ้นนะครับทั้งสี่ภาคมีโอกาสเจอฝนจัดหนัก จากมรสุมเป็นหลักเลยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องที่รอฝนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับหากนับจากวันนี้ก็อีกยาวเลยนะครับกว่าฝนจะมาชุดใหญ่ในรอบต่อไปครับ ก็แน่นอนครับเมื่อมีฝนมาก็มีทั้งคุณและโทษนะครับรวมทั้งฝนแรงก็มีทั้งคุณและโทษทุกอย่างมีทั้งด้านดีด้านเสียครับมีทั้งด้านบวกด้านลบเมื่อฝนมาครับก็ส่งผลทำให้พี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ขายนะครับหรือว่าการกรีดยางอันนี้ก็ลำบากแน่นอนครับแต่ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวไร่ชาวนาส่วนถ้าฝนแรงครับก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องที่กรีดยางและก็พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ขายครับแต่จะเป็นข่าวร้ายสำหรับพี่น้องชาวไร่ชาวนามันก็จะเป็นแบบนี้ครับตามที่พี่น้องนั้น ได้โต้แย้งกันมาในแต่ละคลิปนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับพี่น้องก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องทุกท่านนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ห้าสิงหาคมครับโดยตลอดช่วงนี้ครับประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีฝนลดลงอย่างต่อเนื่องครับแต่ยังคงมีฝนตกหนักได้บางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทย รวมถึงบริเวณอ่าวไทยนะครับแต่ด้วยกำลังที่อ่อนลงในขณะที่ยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ยังคงอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันแล้วก็บริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบน ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบน ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับจากข้อมูลในตอนนี้ครับทางด้านกรมอุตุก็ยังไม่ได้อัปเดตในเรื่องของฝนกลับมาชุกนะครับก็ต้องรอไปอีกประมาณในช่วง สองถึงสาม วันนี้ทางด้านกรมอุตุก็น่าจะได้ออกมาอัปเดตอีกครั้งครับทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศและก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับหนึ่งสิงหาคมครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้หลายพื้นที่ครับฝนลดลงอย่างชัดเจนแต่ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้บางพื้นที่บางแห่ง และก็มีโอกาสชุกได้ในบางจังหวัดนะครับ สำหรับบริเวณภาคเหนือครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ ไม่มากนะครับเน้นชุกๆบริเวณพื้นที่ด้านตะวันออกและตอนบนๆของภาค ส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นก็แทบจะแล้งฝนนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องบริเวณภาคเหนือจากที่เจอฝนกระหน่ำชุกหนักมาตลอดทั้งเดือนนะครับในวันนี้ฝนก็ลดลงบ้างครับส่วนบริเวณภาคอีสานครับวันนี้ก็ยังคงเน้นบริเวณพื้นที่ตอนบนเป็นหลักนะครับส่วนพื้นที่อื่นนั้นก็แล้งฝนและก็แดดค่อนข้างแรงครับ ภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้ก็ฝนน้อยครับมีโอกาสลุ้นฝนได้บางพื้นที่บางแห่งปริมาณฝนก็เล็กน้อยส่วนใหญ่ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้ฝนกระจายได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคแต่ฝนชุกๆจะอยู่บริเวณพื้นที่ตอนล่างเป็นหลักครับเตรียมรับมือครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคเลยครับเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ฝนจะชุกๆอยู่บริเวณพื้นที่ด้านตะวันออกอย่างที่แจ้งไปนะครับทางด้านจังหวัดเชียงรายพะเยาน่าน ส่วนพื้นที่มีโอกาสลุ้นฝนได้บ้างครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แล้วก็ตากครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้ค่อนข้างน้อยครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากวันนี้ฝนก็ไม่มากนะครับตกได้เล็กน้อยส่วนใหญ่ทางด้านจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรี อุณหภูมิสูงสุดครับ สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่ครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากก็เน้นบริเวณชายฝั่งนะครับทางด้านจังหวัดนครนายกจันทบุรีและก็ตราดครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากครับก็มีลุ้นทางด้านจังหวัด สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตสตูลครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ